จริงหรือไม่ซินแสชอบมีปัญหากับสถาปนิก มาฟังเรื่องเล่าประสบการณ์ร่วมออกแบบกับสถาปนิกกันนะครับ โดยปกติแล้วซินแสกับสถาปนิกมักมีข้อถกเถียงกันในเรื่องของการวางผังห้องต่างๆภายในบ้านนะครับ ดังนั้นเรามาดูกระบวนการเพื่อลดข้อขัดแย้งได้ดังนี้เลยครับ ในขั้นตอนที่หนึ่งซินแสจะทำการสำรวจพื้นที่และตรวจสอบองศาของที่ดินแปลงนั้น ในขั้นตอนที่สองซินแสจะจัดวางผังภายในอาคารเพื่อให้ได้ห้องที่องศาดีที่สุด ในขั้นตอนที่สามเราจะจำลองผังอาคารบ้านเทียบกับขนาดที่ดินจริง ในขั้นตอนที่สี่ซินแสจะส่งผังอาคารทั้งหมดให้กับสถาปนิกเพื่อให้ render ภาพสามมิติออกมา ในขั้นตอนสุดท้ายสถาปนิกจะทำการจำลองภาพบ้านสามมิติ เพื่อให้ได้เห็นภาพบ้านทุกมุมมอง จากขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายซินแสและสถาปนิกทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีเยี่ยม เจ้าบ้าน ซินแส และสถาปนิก เราคือทีมเดียวกัน